สวัสดีค่ะ จาก Channel Chinny Diary นะคะ นะ กลับมาช่วงรีวิวพาเพลิน ไม่ใช่ไหนนี่ เห็นวางขนาดนี้แล้วนะ ก็คือวันนี้เราจะมารีวิวกรรไกรตัดเล็บจัง เนื่องจากเห่อะมาก เห่อะในที่นี้ก็คือนี่ คือไว้เล็บยาวสุดๆ ยังไม่กล้าตัดนะ เพราะว่าเราจะมาลองกรรไกรตัดเล็บกัน ก็คือกรรไกรตัดเล็บนี่ Xiaomi ไปซื้อมานะคะ เพราะว่าเคยดู ในเว็บไซต์หลายๆเว็บที่เขารีวิวกันว่ากรรไกรอันเนี้ยดีแล้วก็ไม่แพง นั่นแหละ
อันนี้ของย่า
เรียวสุดๆก็ยืม test ก่อนได้ไหม
นี่ก็ซื้อมา Xiaomi
เดี๋ยวเราจะมา test กันนะคะ ก็อันที่เราจะ มาทำการ test กันนะคะ test ในที่นี้คือแค่ลองตัดให้ดูเฉยๆแล้วว่ารู้สึกยังไงนะ อันนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นนะ ถามว่าตอนนี้ปัจจุบันใช้ไหมไม่ได้ใช้ เพราะว่า มันรู้สึกตัดไม่ค่อยเข้า แต่ก็เดี๋ยวเอามาลองดูนะคะ ทีละนิ้ว ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นของหม่อมย่าที่เมื่อกี้มานะ ก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะคะ ซื้อมา ความจริงอ่ะใช้อีกอันนึงแต่ว่ามันหายไปนะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้อันนี้แทนก็คมมากนะคะ แต่ ความรู้สึกของมันก็คือ มันใหญ่เกินนิ้วเราตัดค่อนข้างยากนะถ้างั้นเดี๋ยว แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะ Xiaomi ที่ซื้อมานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง รีวิวที่ดีต้องมีราคานะคะ 99 บาทเท่านั้น อันนี้ไปซื้อมาที่ช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์ นี่นะคะ กำลังทำรีวิวอยู่ นี่ที่พืชไทยเชียงคานนะคะ ส่งรูปน้องสมดี อากาศหนาวมาให้นะคะ น่ารัก เดี๋ยวขับรถไปหาแล้วลูกคิดถึงใช่ไหม มาเริ่มนะคะอันดับแรกก็คือแกะ อันนี้คงไม่ต้องรีวิวมั้งว่าพลาสติก ห่อหีบห่อนะคะ ดูดีไม่ใช่ ก็ซองพลาสติกทั่วไปนะคะ นี่ เบลอแป๊บนึง ตัววัสดุมันตรงนี้นะคะ ข้อหางมันก็จะเป็นที่รับเล็บ ซึ่งอันอื่นถามว่ามีไหม อันนี้มี อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่มีนะคะ ต่อมาเห็นเขาบอกว่ามันถอดออกมาได้ ก็ ถอดเพื่ออะไรอะเพื่อเก็บเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ฟังก์ชันอันนี้ไม่รู้ว่าทำไมถึงถอดมาได้ แต่ใส่กลับเข้าไปนั่นแหละ หรือว่ามันเอาไว้เก็บ ขี้เล็บเหรอ ไม่น่าใช่ ช่างมันเถอะ มา เราจะเริ่มทีละเล็บ เริ่มจากอันนี้ก่อน เราจะตัดให้ดูนะคะ ฟังจากเสียงนะคะ นิ่มๆ มันไม่ค่อยคม อ่ะ ต่อมาลองมาอันนี้ เดี๋ยวอันอื่นเดี๋ยวค่อยเก็บ อันเนี้ยคมมาก เนี่ยอันนี้สังเกตได้ว่าอันที่ของเซเว่นนะคะ ใช้เนี่ย จะเป็นแบบนี้ มันจะไม่ค่อยคม อ่ะ เดี๋ยวลองมา Xiaomi เบา น้ำหนักเบามาก ลองนิ้วนางแล้วกัน หรือว่ามันต้องถอดเหรอวะ รู้สึกไม่หนักอ่ะ มีเสียง คม ก็คมนะ รีวิวอะไรเนี่ย ก็คือกรรไกรตัดเล็บราคา 99 บาท ถามว่าดีไหมก็ดีในระดับหนึ่ง คือดีกว่าแบบเซเว่นอะเท่าที่แต่ถามว่าสู้ญี่ปุ่นได้ไหม ความรู้สึกแบบ ไม่รู้ถ้าอันเนี้ยไซส์เล็กกว่านี้นะ แบบหัวเล็กกว่านี้ก็คิดว่าน่าจะดีกว่านี้ คืออันเนี้ยเหมาะสำหรับตัดเท้า เล็บเท้ามาก แต่อันเนี้ย ถ้าคนเล็บแข็งๆ เดี๋ยวลองนิ้วโป้ง คิดว่าไม่น่าจะเอาอยู่หรือเปล่า เออ เอาอยู่เว้ย อุ้ย กระเด็น ได้ไหมก็ได้ อันนี้เล็บมันอาจจะแบบไม่ค่อยแข็งแรงนะ เพราะว่าไปทำเล็บเจลมาแล้วมันยังเป็นเล็บเก่าอยู่ อันนี้จะเข้ามุมได้ง่ายนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบา เล็บน่าเกลียดมาก ต้องไปทาครีมบำรุง โอเค ถามว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีกรรไกรตัดเล็บในดวงใจนะคะ ก็คิดว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็ดีกว่าไปซื้อเซเว่น ใช้คำนี้นะ ถ้าอันนี้ซื้อที่ช็อปเนี่ย 99 บาท แต่ถ้าเกิดซื้อที่ Shopee นะคะ อาจจะมีราคาถูกกว่านี้ เพราะว่าบางทีเขาก็ไปซื้อแบบที่จีนสั่งเข้ามาเลยเนาะ ส่วนถ้าเกิดใครคิดว่าใครที่พอมีเวลาแล้วก็มีกำลังทรัพย์นะ ก็อาจจะสั่งแบบกรรไกรตัดเล็บ Made in Japan มา เพราะว่าวัสดุเหล็กอะไรพวกนี้เขาปราณีตกว่า ก็สรุปก็คือชอบ ทั้งสองอันนี้ไม่รู้นะว่าซื้อที่ไหนนะคะ ปล้นย่ามา น่าซื้อที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ ส่วนอันนี้นะคะ ก็ซื้อที่ไทย โอเค สรุปก็คือ 99 บาท ดีสมราคานะคะ ตัดเข้ามุมอะไรได้ก็คือตรงเนี้ย curve นะ ออกแบบมาดีนะ ความโค้งตรงเนี้ยเข้ากับเล็บ ตัดง่ายแล้วก็เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบจะตัดตรงมุมอะไรอย่างเงี้ย โอเค คือมันเก็บเข้าไปได้ง่าย ง่ายกว่ากรรไกรอันใหญ่ แต่ถ้าเกิดกรรไกรอันนี้มันมีไซส์เล็กก็คิดว่าน่าจะดีกว่า แต่หาซื้อยาก อันนี้คือดี มันดีตรงที่ว่าตัดเข้าไปแล้ว แล้วมันเก็บเล็บเข้าไปในปลอกอันนี้ด้วย เนี่ย มันเก็บแล้วก็ทิ้ง
A few moments later.
อะไร
ที่เก็บเล็บอ่ะอันเนี้ย
มันเก็บยังไงนะพอตัดปุ๊บนี่มันเข้านี่มันไม่ได้
ตัดแล้ว มันก็จะเก็บอยู่ในนี้ไงมันไม่หล่นข้างๆ
อ๋อ นี่เห็นไหม นี่เจ้าแม่กรรไกรตัดเล็บไหนไหนลอง อ่ะตัด แต่ความรู้สึกมันแบบ เงี้ยเหรอ
มันก็อยู่มันข้างในอ่ะ
อ้าว หายไปแล้ว
มันไม่ลง
เข้าไปอยู่ในแบ็คโฮ <laughs> หายไปเลยกรรไกรเล็บหายนะ
อยู่ข้างในนั่นน่ะ
ปึ๊บ อ๋อแค่มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ในซอก
มันจะซ่อนอยู่แล้วก็เคาะมันออกมา
แต่ไงมันก็ไม่ลงนี่อยู่ดี โอเคนะก็จบการรีวิวที่ซื้อมาใช้เองแต่เพียงเท่านี้นะคะ ราคา 99 บาท ใครยังไม่มีกรรไกรตัดเล็บดีๆ ก็ไปซื้อใช้ได้ วัสดุอ่านไม่ออก ผลิตเดือน 5 ปี 2020 โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ